สวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่กับ Soul Land Time Reversed นะ โอเค ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งวันนะไม่ไม่ไม่รู้จะทำอะไรดีนะเออนะ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ไม่ครับถังซานก็ขี้เกียจเล่นนะเออ ก็เห็นมีคนดูเยอะก็น่าก็น่าจะเป็นเกมนี้แล้วก็เกม Minecraft ถังซานแหละนะครับ โอเค ก็มีกิจกรรมเซิร์ฟจีนมานะครับ ก็เป็นอาอาวุธลับนั่นแหละนะ เออนะครับ ก็อาวุธลับนะ นี่อาวุธลับใหม่นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแอนิเมชันมันเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่านะโอเค บอกไว้ก่อนนะครับว่าเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟไทยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกอ่าเซิร์ฟเซิร์ฟจีนมันเร่ง patch นะครับเซิร์ฟจีนมันเร่ง patch แล้วเซิร์ฟไทยมันไม่ได้เร่ง patch นะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันอ้างอิงจากเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมเซิร์ฟไต้หวันนะเหมือนเซิร์ฟไต้หวันย้ายมาโซนประเทศไทยเออประมาณนั้นนะครับ เออเหมือนกันนะครับเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันเหมือนกัน กิจกรรมก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมเซิร์ฟจีนก็ส่วนเซิร์ฟจีนนะครับเออประมาณนั้นเออผมตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าเซิร์ฟไทยอ่ะมันอ้างอิงมาจากเซิร์ฟจีนไม่ครับมันอ้างอิงมาจากเซิร์ฟไต้หวันเออประมาณนั้นนะครับเซิร์ฟจีนอ่ะตัวละครพวกกรอบแดงกรอบทองมันมาเร็วนะครับผมเออประมาณวันที่ยี่สิบกว่า ประมาณวันที่ประมาณยี่สิบห้านะเออวันที่ยี่สิบห้าเซิร์ฟเปิดวันที่อ่าเซิร์ฟเปิดยี่สิบห้าวันนะครับผมมันก็มีตู้ที่รวมตัวละครทั้งหมดอะมาให้เลือกแล้วก็ให้เราสุ่มแล้วนะครับผมถามว่าตัวใหม่นี้ดีไหมเห็นเขาบอกว่าต้องห้าดาวแดงนะเออถึงจะดีนะผมก็เอามาเสริมทีมในการลงหอคอยลงต่างๆนั่นแหละนะครับผม พี วี พี ยังไม่ได้นะเออ พี วี พี ยังไม่ได้เพราะว่าดาวยังน้อยนะครับเออถ้า พี วี พี เนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้ตัวควบคุมนะครับเออนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวอื่นๆนะนี่นะครับน่าจะอีกอ่าตัวหนึ่งนะผมก็จะทำเป็นสามดาวได้ละนะครับเออโอเคก็มาตัดมาที่อาวุธลับนะก็ถามว่าผมสุ่มไหมก็สุ่มแหละ <laughs> ก็สุ่มแหละนะครับอันนี้อะไรอ๋อโอเคเก็บไว้ถ้าจะเก็บอันนี้เห็นเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยไม่ดีเท่าพวกกรอบแดงแล้วก็กรอบทองนะเออนะครับแลกอะไรดีอะแลกอันนี้น่าจะดีสุดละนะครับแล้วก็เป็นพวกนี้นะครับนี่เป็นพวกนี้เลยนะครับโอเคซื้อนี่มาก่อนนะสี่พันแปดร้อยเลยแพงอยู่นะครับตอนนี้ก็ห้าทุ่มน่าจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับเออโอเคไม่ก็ลงตัดเสร็จก็ลงเลยนะประมาณนั้นนะก็ต้องไต่อันนี้นะเออ ใส่อันนี้เหมือนเคยนะครับ แล้วก็ สุ่มอันนี้ มีสามสิบแปดอัน ผมมีสามสิบแปดอันเองอะ เอ้ย มันเล่นหอคอยมาก็ได้ไหม หรือว่าเราจะปั้นบัวพุทธดี ไม่ เราเอาอาวุธใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ สุ่มทีละ หนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้ามแอนิเมชันด้วย เดี๋ยวนะ ไม่มีการข้ามแอนิเมชันด้วย อะไรวะ อยากข้ามแอนิเมชันอะ อ๋อ มันก็ข้ามอยู่นี่ ไม่ไม่ไม่อ๋อโอเค มันข้ามอยู่ครับ เมื่อกี้ได้เป็นชิ้นส่วนนะเออ ไม่รู้ว่ามันดีไหมนะ เออ แต่ว่าสุ่มไปเถอะ ตอนแรกว่าจะปั้นบัวพุทธแต่เขาบอกว่าสองดาวก็ดีละ เออ นะครับ อยากรู้ว่าอาวุธใหม่มันเป็นยังไงไง นะ ตัวนี้ยังไม่เคยได้นะครับ เก็บชิ้นส่วนไปเรื่อยๆก็น่าจะ ครบอยู่มั้ง ทำสองดาวได้อยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็สุ่มทีละห้า โอ้โห โอ้โห การันตีแน่นอนทรงเนี้ย เฮ้ย เกือบการันตี เออ เกือบการันตีครับ โอเค เราได้มาแล้วนะ เออ นะครับ ลองแทน พลังเหมือนกันนะ เออ นะ เนี่ย เราต้องปลดตรงนี้นะ แต่ต้อง เลเวลหกสิบห้านะ ถึงจะปลดได้ เออ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ